สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ค่ะสังคมสูงวัยบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะก็อายุยืนด้วยนะคะเด็กสมัยนี้ก็จะมีจำนวนที่เกิดน้อยลงน้อยลงด้วยความที่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยหลายครอบครัวที่ไม่อยากจะมีลูกนะคะโดยเฉพาะกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ซึ่งไม่มีลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยตินาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วก็สภาวะทางการเงินของเขานะคะเพื่อที่วันหนึ่งพอถึงจุดที่เขาอยู่ในช่วงคนสูงวัยแล้วเนี่ยเขาจะมี ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะคือดูแลตัวเองได้ค่ะ